นิ้วแยงหนึ่งได้ฮะนิ้วแยงกับอย่างนี้นะฮะเออ
อ่าต้นเป็นพอ
อ่า
อ่า
เท้าหลานนี่ตาในหลานล้านกวาง
มีทางก็แขกนะ
ฮะ
ก็แขก
ของแขกเอาเหรอ
เอา
เอา
เอาสองคนคุยเลย
ก็แขก
ยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งดี เอาเอา
ก็แขกนะ
เอาได้เอา
เอออาที่เดิม
เอาเอาไป
อาที่เดิม
อ่า
มันจะมีมีไอ้กอที่ละลอย
อ่าครับครับครับ
ก็แขก
ครับ
เสร็จแล้วก็มีพระเจ้า เมื่อมันพระเจ้าแผ่นดินนั่นแหละ
ครับ
เออซึ่งก็เมื่อมันมีราชินี
ครับ
เออ แต่ว่า มีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งซึ่งลูกสาวนั้นก็ไม่รู้จะเอาพวกตรงนั้นหาพวกหาไม่ได้
เออ ครับ
เข้าใจไหม
มึงควางอย่างเดียวมึงไม่ต้องขับก็ได้ มึงยักคอก็ได้
ไม่ใช่เขาต้องครับครับ
อ๋อรับรับด้วยใช่ไหม
รับด้วย
รับรับเสริมด้วยใช่ไหม
เอาเลยเอาเลย
รับหู
เอาเลย
โอเค
ด้วย
เอาเลยเอาเลย
เออ
เออซึ่งมันหาพวกไม่ได้ซึ่งบางวันเขาถอนะถอผ้านะซึ่งหมายถอผ้าเลยมันล่นลงไปล่นลงไปหลายทุนตรงมันหยกบานเยอะอยู่บานทุ่ง
หมู่มันเหลกลอง
ตรงในเมืองนั้นเป็นในเป็นนั้นเป็นในเป็นนั้นเขาเขาเป็นบัตรซานั้นตัดแล้วมันบังอาจไว้ตั้งใคร
แล้วมึงโตอะไรยะแล้วน้อย
เอาไม้ถอนให้มันได้
เดี๋ยวแกที่ฟังไปพอเท้าเหลาเหลาเหลา
ยัน
เออ
นิทานก่อน ตอนนี้
ชยา
เออ
มาเพราะว่า
มาอยู่กับชยามาแล้วก็เดี๋ยวออกมา
มึงยังให้ได้ได้ไม่ได้หรอกบอม
ตามมาเรา
ไม่รู้
เอาเล่านิทานฟังเล่านิทานก่อน
เอออันก็มึงก็ไม่เล่า
มา
เอาเราเราฟัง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 
เออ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 
เออ มันไม่จับเหลืองที
อ่า
เออ
ผู้เฒ่าทะเล
เออซึ่งมันมันมันไม่โถมันมันพลัดลงมาไม่ต่อพานะพอพลัดลงมาแล้ว
อ่า
มันจะมันว่าให้ใครเอาไม้ทอนขึ้นมาได้ มันจะให้ลูกสาวทำเมีย
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
ตั้งแต่เดี๋ยวหลังก็ไม้ทอนนั้นอาจะอาเพชรมาได้ครับขึ้นมา เข้าใจไหม
ครับ
มาครับมาถึงมาตอนนั้นพอเสร็จแล้วมันก็ลันว่าจ้าไปแล้ว เจ้าเมืองลันว่าจ้าไปแล้วว่าต้องให้แต่งงาน
มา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 หลันหวาจา
ไม่เจ้าเมือง
เจ้าเมือง
เจ้าเมืองลันว่าจ้าแล้วถ้าเขายิบเอาหมายถึงมันขึ้นหมายลูกสาวมันได้มันจะให้แต่งงานกับลูกสาวของมัน
อ๋อมามาก่อนผู้ใด
มีเลยมันแบบนั้นเลย
อ๋อ มึงฟังเข้าใจไหม
เข้าใจนี่
เข้าใจบ้าง
เออมึงไม่ถามเลย
อ๋อ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออ๋อนี่กูลาวแล้วนี่กูมึงไม่เอาอะมึงไม่เอาอะ
เออ
เอาอะผมจะฟังนี่
เออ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 
เออ
เอา
แล้วก็มันกายเมืองมันอับอายใครนะ
ครับ
เข้าใจไหมอ่ะอับอายใครนะว่าลูกสาวมันจำเป็นได้แต่งงานกับมา
เอาหมาวันนี้หมาข้าวันนี้ให้เขาเอากับหมาเลย
มันจำเป็น
เอา
เพราะว่าใครขามขึ้นมาให้ได้ก็คือหมายความว่าต้องให้
คือพระราชา
เอา
คือพระราชา
แกพูดไปแล้ว
ลันวาจาไปแล้ว
เออทำไมฮันมาพูดได้
มัน
เอา
มันเป็นประกาศสิทธิ์เลยมันพูดได้ก็ต้องเป็นข้อเป็นข้องเลยว่า
อ่าพูดแล้วพระราชาพอพูดแล้วออกไปคือคำกายาสิทธิ์
นี่ไปเลย นั่นไงคือถ้าว่าถ้าว่าผันไม้หลันออกไปแล้ว ถ้าไม่ให้ก็คือพระราชาไม่เจ้าสิไม่จริง
เอา สมมติว่าหมาคาบได้เอา
ให้แต่งงานกันมาเลย
เอาหมาไปเป็นผัว
เป็นพ่อ
เอา
เอา
เอาแล้วมันทำไมแบบนั้น
เอาแล้วฟังกันดิ
เอามึงก็มึงฟังไปก่อนเลยแกเอา
เข้าใจใจ
เออ
อ่าเข้าใจเข้าใจผมเข้าใจ
ว่าไปถึงไหนแล้ว
อ้า
อ่า
ว
ตอบมึงตอบเลย
อ๋อ
อ่า
ก็ว่านี่ว่า ไม้ร่วงลงข้างล่างแล้วให้หมาคาบมาให้
อ่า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 
อ่านั่นวันนี้เอา
อ่าเขาแต่งงานให้เรียบร้อยเขาจะไหม
ครับครับครับ
กับมา
อ่า
ถึงมาเลยเขาอับอายพระราชาเขาเอาให้ใส่เรือเผาเอาใจไหม
เอาเรือเผา
ให้ใส่เรือเผาไป
เอาทุกอะไรขึ้นมา
เรือสำเภาเรือสำเภา
เอาทุกอะไรขึ้นมาวันนี้
เรือสำเภา
คือคือเจ้ามากับโดเช้า
เออ
ใส่เรือทำเผาไม่อายุในเมือง ไม่อายุกับทำไอ้ราชา
เออ
เข้าใจไหมอ่ะ
แล้วก็ทุกไปบ้านเมียนี่ไง
ไม้คือลอยลอยไปเลยเสร็จแล้วก็ไปลอยติดกอที่ลาลอย
เออ
เรือทำเผาอันนั้น
เรือตะเภาปล่อย
มันตรงกอศิลาลอยนี้มันประวัติศาสตร์ว่ามันเป็นกอแสวงบุญ
เอาคนกับหมาปล่อยด้วยกันเลย
ลอยไปเลย
ปล่อยไปไม่รู้อยู่ไหนก็ไม่รู้
ก็ลอยไปไปเรือทำเผา
เอาวันนี้
เข้าใจไหม
เข้าใจครับบัดนี้
ก็เลยได้รับได้ฟังเลยไหมเอาเลยไหม
เอาเลยอ้า
<laughs>
ว
ก็ฟังเลยเอา
เอาฟังกันเลย
เออ
เอา
เดี๋ยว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 
นึกก่อนนึกก่อน
เอาไหมเอาไหม
กินน้ำคอแห้งคอแห้ง
อืม
พอตามเราในจานก็
อ่า
ลุกกันแล้วไปยังเลย
เพราะว่าลอยไปกับเรือสำเภาก็ยังไม่ไปติดเกาะที่ละลอยพอไปติดเกาะที่ละลอย เลยจำเป็นแล้วก็ขึ้นไปโยบนเกาะที่ละลอยนั้นได้โลคนหนึ่งอ่าได้โลว่าเป็นคน ไม่ใช่เป็นม้า
เอา
ข้ามเลยระหว่างคนกับม้าไม่ได้รู้เป็นคนมา
อามปาดาเลยที่นุ้ยคนยิ่งเป็นคน
เออ
คนชายนู้นคือม้าเข้าใจไหมประวัติศาสตร์ก่อนนี้ข้อ
มึงทำมึงทำหน้างงหน่อยดิ
เอาถึงหน้าหน้าหน้าเดียวหลงเรายุบไม่ได้นะ
อ่า
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอัดเท่าแก่ด้วยวันนี้สักทีรอบนี้เท่าแก่พูดนะ
หน้า
ถึงว่าเลยเลยแค่ว่า ได้โลขึ้นมาคนบนเกาะที่ละลอย
เป็นที่มาถ้าหน้านึ่งกับเพื่อถึงหัวมัน
ก็เลยกับว่า ที่นี่ โลมันท่าแม่มันนี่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 ฟังให้ดีแล้วนะโลมันท่าแม่มันว่าผอมันขนไหนอยู่ไหน
ลูกถามมา
เดี๋ยวท่าน
แม่ตอบว่าวันนี้ยังไงวันนี้
เมียมัน เมียมันตอบเนี่ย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 เมียตอบแต่ว่าเมียตอบจะเป็นในในเนี่ย
ใช่แม่ตอบว่าเป็นไงวันนี้พ่ออยู่ไหนวันนี้
นั่นแน่นั่นแน่ก็ไม่รู้นึกเธอก็มันเลยบอกว่าพอมันก็คือนั่นแหละมาเลย
เออแต่เพื่อนหน้าเลยไม่รู้ว่าเขามันน่ะ
เออ
เข้าใจไหม
ครับ
ตึงก่อนแค่ก็ไม่เอา
แล้ว
อย่าอย่าจะพูดนะไม่ได้มัน
นะฟังให้ดีนะก็ที่ลาลอยนี่คือว่ามาเขาไม่ขึ้นเลยแล้วพวกนี้มันจะไม่เอาเลยนะกับมานะนี่เรียกประวัติศาสตร์ของมันมาเข้าใจไหม
เออ อะไรยัง
ว่าคนท่าหน้านั่นก็เปิดมา
ถึง คือเรานอนมึงอย่าย้ำจ้ะ
คือคนคนอะไร
อ๋อ
เอากลับมาได้ลูก
มันเข้าใจไหมพอแล้วยัง
อย่างแล้วเพราะว่าที่ถามว่าเอ้ามาคนทำไมออกลูกว่าเป็นได้เป็นนี้
อ้าว
เดี๋ยวเขาต้องกับพ่อผมว่า
แล้วคนสมัยก่อน
ถือว่าหน้าเขาบอกว่ามันลอยน้ำได้
ถึงก่อนนี้นะ ถึงเรื่องมัน เรื่องมันที่นี่มันก็เอามันโลว่าพอมันเป็นมาเห็นไหม
ครับ
ถึงมันลอกพอไปฆ่า ไปตรงแค่ตรงนู้นไว้ลอบลอไปฆ่าลูกชายอันพอลอไปฆ่าฆ่าเสร็จแล้ว มันเลยกลับบ้านไม่โทร
มันข้ามน้ำไม่ได้จ้ะ
ว่าให้น้ำมาไม่ได้เลยว่ายมาไม่ได้เลยเลย มันมันลอกไปข้างอีกแห่งหนึง
ซึ่งพอมันบอกว่า
ไปไปอีกที่ไง
อ่า
โอ้ยตายไปด้วย
มาวันนี้กลับบ้านกลับบ้านไม่ได้เลยวันนี้
ก็ไม่ได้เออก็เลยไม่มันตรงนี้เลยเราก็กลับใจกับเราอะ
ขอมันก่อนที่ตายนี่
แม้มันบอกว่าฉันถือว่าหรือว่ามันนึกได้ว่า มันต้องใส่มามาผ่านนัวต่อมันได้กลับมาถึงบ้านไหน
ตอนนู้น
เอา
เราว่ายน้ำได้
ถ้าเอาไส้มาปันหัวกลับบ้านได้
เออ
เอา
เดี๋ยวมึงเนี่ย
แต่ได้ว่า
มันจะเป็นประวัติศาสตร์เลยนะเป็นของของ
แต่ได้เขาต้องต้องพาไปนัว
คือมันเป็นนิทาน
นิทานนะนี่เป็นนิทานนะมึงฟังให้ดีนะเออ
นะนิทาน เข้าใจ
เข้าใจครับ
นี่กูเล่าให้มึงฟังเป็นนิทาน
เออ
ครับ
เออ
เออถึงนั้นเลยเลยก็ว่า มันได้กับบานโช
นิทานปรัมปรา
มันได้เอาผ้าได้เอาไส้ข้อผอมมัน
ของชาวทะเล
เอาไส้ข้อผอมมันผ่านหัวมา แล้วก็มันได้กลับมาถึงบ้าน มันลอกผอไปฆ่าแล้ว
เอาพ่อไปฆ่าแล้วแล้วว่า แล้วเอา
มันทำไม่ไม่ได้เลย มันมันทำมาไม่ได้เลยเลย
จะพูดอะไรค่ะทำไมเอาทรายผันหัว
เออ
อืม
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เออเออเออ
ประวัติศาสตร์ยังมีจนถึง
หืม
จับ
เดี๋ยวนี้
จบ
เออ
ไม่ถาม
มันต้องเอาว่า
เอาเอาได้ละมึงเดี๋ยวได้ละ
เอา เวลาจะกลับแล้ว
งง
ก็ต้องเอา
เอา
ไส้ของพ่อมาพันหัวค่อยกลับบ้านได้
ไส้มึงเอากลับบ้านขอให้เอาไส้มากลับบ้านเพราะอะไรไส้อะไรรู้ไหม
เอา
กลับถึงบ้านเอาไส้นั้นไว้ผัดใบกะเพรากิน
เออ
ถูกไหมถูกไหม
เออ
อ่
เอ
เออ
า
เออ
อ
นั่นแหละ ผัดใบกะเพรา
เออ
ตอนนี้ก็ได้เอาได้ไปด้วยไหม
นะ มึงต้องบอกดีว่า เออนี่คือพ่อเฒ่าเล่านิทาน
เอ
เออ
อ่าโอเค
เออ
อ
จบเปลี่ยนเท่านี้
เออ
เอออย่าเอาไป
สวัสดีครับ
จบ
ไม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเฒ่า
ไม่
นะ
ไม่ต้องเอา
ยังมีเรื่องอื่นไหมอ่ะ
ไปแปลความให้หมาให้พวก